มาดูวิธีการใส่ keyword เพื่อที่จะรับ wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกเราต้องไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้เรามาตรงหน้าแรกตรงนี้ พอเรามาในหน้าแรกเสร็จขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรามาตรงรูปคนตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ไอ ดี ไอ ดี ที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ แอท เจ็ดแปดเจ็ด X Q Z H A เสร็จแล้วกดที่ค้นหาได้เลย หลังจากนั้นก็เปิดกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทเข้าไป เดี๋ยวจะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ในขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ keyword keyword ในแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็สามารถใส่ keyword ได้ ถ้าเราใส่ keyword ที่มันไม่ใช่ มันจะไม่ขึ้นอะไร มันจะขึ้นแบบนี้ให้ แต่ถ้าเป็น keyword ที่ลงในคลิป อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ ในขั้นตอนต่อไปก็คือให้เรากดรับ True Money Wallet ที่ตรงนี้ได้เลย นี่ อันนี้คือวิธีการค้นหาเพื่อที่จะรับ keyword นะคะ
สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานเป็นการแจกแบบแบบใหม่ครั้งแรกก็ผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนะคะ ขออภัยสำหรับคนที่เออรู้สึกว่ามันมันมันไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ขออภัยคนที่ไม่ชอบ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าส่วนตัวพี่ชอบ แล้วก็ดีใจกับคนที่ชอบการแจกแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้มันง่ายนะคะ มันง่ายทั้งคนแจกแล้วก็ง่ายทั้งคนรับ เพราะว่า เวลาบอกชัดเจน โค้ดบอกชัดเจน ส่วนใครยังไม่รู้วิธีการรับ หรือยังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเอาที่ไหน ต้นคลิปมีบอกนะคะว่าให้ไปทำยังไงนะ ส่วนการแจกในวันนี้ วันนี้ขอแจกอยู่ที่ ยี่สิบหก ละกัน ประเภทการสุ่มนะคะ จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด ยี่สิบ คน อ่า โอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การสร้างซองหมายถึงว่าสร้างให้ดูนะคะ ไม่ได้สร้างให้ทำตาม ส่วนโค้ดที่จะแจกในช่อง Free Money ในวันนี้ก็คือ P W E Z A P W E Z A เราจะสามารถได้รับโค้ดก็ต่อเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที เท่ากับว่าถ้าใครที่ เข้าไปที่ไลน์เสร็จแล้วไปใส่โค้ดนี้ก่อนเวลา จะไม่ได้รับนะคะ จะไม่ขึ้นลิงก์อั่งเปาให้ แต่ถ้าใครที่มาช้า แล้วก็ใส่โค้ดถูกนะ มันก็จะขึ้นลิงก์อั่งเปาให้ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถรับได้ เพราะว่ายอดเงินน่าจะหมดแล้ว ส่วนใครที่ใส่โค้ดมั่วๆ มันก็จะบอกว่าให้เรากลับมาดูคลิปใหม่ แล้วก็ให้ใส่โค้ดให้มันถูกต้อง โค้ดนี้จะมีอายุสี่อ่าสามวัน วันนี้วันที่สองนะ จะหมดอายุวันที่หกอ่าประมาณนี้นะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาหรือการแจก keyword เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรี ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ย้ำอีกรอบนึงนะคะ โค้ดในวันนี้หรือ keyword ที่จะรับ Wallet ในวันนี้ก็คือ P W E Z A เวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ใครชอบกดติดตามช่องไว้ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีการรับอั่งเปาจากช่อง Free Money พอเรากดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์เสร็จเขาจะขึ้นแบบนี้มาให้ ช่องตรงนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะคะ เพื่อที่จะรับ Wallet หลังจากนั้นกดที่เมนูด้านล่างตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จเดี๋ยวเขาจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน อันไหนก็ได้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาท อันนี้คือจำนวนเงินที่เราได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นจำนวนคนที่จะได้รับซองแล้วก็จำนวนเงินการแจกทั้งหมด ใครที่มาช้าหรือใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นหมายความว่าซองนี้ซองที่คุณกดรับนี้มีคนรับไปหมดแล้ว ถ้ายังไงก็รอรับ Wallet ฟรีในวันถัดไปแล้วกันนะคะ